พูดคุยกันในช่วงนี้ดูซิว่า HERO จะมาในฟีเจอร์ไหนพูดคุยกันกับเทรนเนอร์วิทย์ค่ะเทรนเนอร์วิทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยก็เมื่อวานลงค่อนข้างแรงนะครับ 20กว่าจุด
โอ้ลงท้ายตลาดจนพี่แบบว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยยังไงเนี่ยบ่ายสามนี่เทน้ำเทท่าเลยแต่ว่าเช้าวันนี้ดูจาก
อ่า
estimate แล้วแบบก็เหมือนจะยับยั้งชั่งใจนิดนึงเนาะ
ใช่ครับผมโอเคขออนุญาตแชร์หน้าจอนี้ก็
ให้คุณผู้ชมได้ดู ตอนนี้ก็บวก
<coughs> วันนี้
estimate บวกอยู่ประมาณสัก2จุดนะคะ
ก็ 2จุดครับก็โอ้โหยังไม่ได้เสี้ยว <laughs> เมื่อวานที่ลงเลยครับพี่จอยแต่ก็ยังดีกว่าแดงนะครับพี่จอยก็ลุ้นว่าวันนี้นะ
อ่ะจริง
เดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นเนาะว่าจะปิดบวกสัก10 จุดอะไรก็ยัง
<laughs> อย่างน้อยๆช่วงเปิดตลาดช่วยเขียวให้แบบว่ามีกำลังใจในการที่จะทำการบ้านสักนิดนึงวันนี้ใช้ฟีเจอร์ไหนดีคะ
ได้ วันนี้ก็จะเป็นตัวของ DIY ครับพี่จอยก็เป็น DIY Connection Search ก็จะเป็น สูตรสำหรับ สูตรสแกนที่เราสามารถสร้างเองได้เนาะส่วนวันนี้ผมก็จะใช้เป็น3สูตร3สูตรด้วยกันนะก็จะมี2สูตรที่เป็นพื้นฐานแล้วก็1สูตรที่เป็นตัว Technical เนาะช่วงนี้ก็ตลาดผันผวนก็เลยก็เอาพื้นฐานเนี่ยมาจับด้วยก็จะได้ สูตรสแกนออกมาอ่ะ อันนี้สูตรแรกก็จะเป็น ของ Dividend Yield ครับก็คือเวลาเราเทรดหุ้นเนาะเราก็อยากได้หุ้นที่มีปันผลเพราะช่วงนี้สภาวะตลาดเนี่ยผันผวนมาผมก็เลยเลือกเป็น Dividend Yield Forecast มากกว่า 5% นะซึ่งใน
อืม
DIY ก็สามารถเข้าไปเลือกสูตรได้โดยไปที่ตัว ของ Financial Valuation Forecast เนาะแล้วก็เลือกเป็น Dividend Yield ซึ่ง Dividend Yield ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวของแบบ Forecast เราก็สามารถเลือกได้เลย แล้วก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่า แล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์เราก็ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับผมอันนี้ผมเลือกเข้ามาแล้วเป็นมากกว่า 5% เนาะส่วนพื้นฐานอีกอันนึงก็จะเป็น consecutive EPS growth consecutive EPS growth อันนี้ก็จะเป็นตัว forecast เหมือนกัน เดี๋ยวก็อยู่ในหมวดหมู่ของตัว Financial Valuation Forecast นะ ก็จะเลือกหัวข้อคำว่า consecutive EPS growth ก็คือมีกำไรที่เติบโต ทีนี้เราก็จะเลือกเป็นมากกว่าเหมือนกันทีนี้เราเลือกสามารถเลือกเป็นมากกว่า1ปีหรือว่าเลือกเป็นมากกว่า2ปีก็ได้แต่ผมขอเลือกเป็นมากกว่า1ปีแล้วกันในที่นี้นะ
อืม
อันนี้ก็คือ2สูตรที่เป็นพื้นฐานเนาะก็คือมีปันผล 5% แล้วก็มีกำไรเติบโต ต่อเนื่อง1 ปีมากกว่า1ปี
1 ปี ค่ะ
มากกว่า1ปีเนาะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Technical ซึ่งเราก็สามารถDIY ได้เป็น Technical ได้เนาะอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นตัวของ MACD ช่วงนี้ก็อยากได้หุ้นที่มี MACD เนี่ยเหนือ0ก็จะเป็น MACD เนี่ยมากกว่าตัวลาย0เนาะก็สามารถเข้าไปในหมวดหมู่ของที่เป็นตัว
อืม
Technical ได้
ค่ะ
แล้วก็เลือกตัว Trend Indicator แล้วก็เลือกตัวเดี๋ยวนะ เลือกตัวนี้ Base value or more or less ปุ๊บก็เลือกออกมาแล้วก็เลือกเป็น
ซึ่งอันนี้เราจะได้ MACD ค่าปกติ
MACD มากกว่าศูนย์
เพราะปกติถ้าคุณผู้ชมติดตามดูอ่ะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้คูณ2
อืมก็คือถ้าเป็นสูตรสแกนสำเร็จรูปของ Finansia ก็จะเป็นคูณ2เนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นค่าปกติ ก็คือแค่ค่าปกติมากกว่าศูนย์
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือจริง
วันนี้ขอใช้สูตรที่แบบว่าเข้มนิดนึง ไม่ได้มาทางเดียวด้วยเรามา2ทางเลย ทั้ง Fundamental แล้วก็
ๆใช่
Technical ด้วย
ใช่ครับ
Dividend ขอมากกว่า 5 นะ
อืม
อันนี้คือแบบว่าน่าจะได้แหละในสภาวะตลาดแบบนี้นะคะ
ใช่
คือเมื่อก่อนเราอาจจะเหลือ 4 เนาะ แต่ตอนนี้คือ 5 เลย เอา 5 ไปเลย แล้วก็
เอา5ไปเลย
EPS growth โต
อืม
เมื่อเทียบกับปีก่อน
ใช่ครับมากกว่า 1
นะคะ แล้วก็ MACD ตัด 0
ใช่ ก็คือจริงๆค่าพวกของ พื้นฐานนะครับพี่จอยตัว Dividend เนี่ยถ้าไม่ได้อยากได้เยอะหรือว่าเราเจอหุ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถปรับตัว Dividend ลงได้อาจจะสัก3% 4%อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้หุ้นที่เยอะขึ้นมาเนาะส่วนตรงเนี้ยก็จะสามารถปรับได้เนาะบางทีสมมติเราเลือก5%เราอาจจะไม่เจออะไรเงี้ยครับอาจจะเปลี่ยนเป็น4%ก็ได้ในที่นี้
ค่ะ วายไม่อยากจะบอกเลยพี่ปรับเป็น 6 หรือไม่ก็ 7 นะเนี่ย
<laughs> พี่จอมมีแต่ปรับจะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ แล้วแต่สามารถ DIY เองได้เลยครับในโปรแกรมนะ
ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไปปรับ
โอเค
dividend สูงขึ้น คุณผู้ชมก็ต้องเลือกหุ้นดีๆ ต้องทำการบ้านหนักยิ่งขึ้นไปอีกนะ
ใช่ครับก็จริงๆก็บางตัวก็ต้องดูด้วยครับว่าคือเขาจ่ายต่อเนื่องแบบนี้ทุกปีหรือเป่ล่าเดี๋ยวผมจะพาไปเช็คดูว่าเอ๊ะเราจะเช็คยังไงว่าเขาเนี่ยคือเราเลือก7%ก็จริงแต่บางปีเขาอาจจ่าย7แต่บางปีเขาอาจจะจ่ายไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องดูค่าเฉลี่ยของเขาว่าเอ้ยเขาจ่ายสม่ำเสมอหรือเปล่าเนาะ
ใช ใช่ ค่ะ หรือว่าบางทีเราไปเจอตัวที่ไม่มีสภาพคล่องอีก
โอเคเรา อืมใช่ครับ
เนี่ยต้องทำการบ้านอ่ะ อันนี้เอาแค่ 5 มากกว่า 5 นะ ยังได้เยอะตัวเลย
8ตัวครับพี่จอย8ตัวตัวนี้
8 ตัวถ้าเป็นสูตรสแกนนี้เหลือเฟือนะคะคุณผู้ชม ถ้าทำการบ้านอันเนี้ย
อืม ได้ครับเราก็อยากเป็น real time search เนี่ยเราก็สามารถกด real time search กล่องเล็กแล้วเราก็มาทำการบ้านต่อได้ว่าเอ๊ะ เราจะดู ด้านพื้นฐานแล้วก็ดูด้านเทคนิค2อันเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
ดูด้านพื้นฐานก่อนแล้วกันด้านพื้นฐานเนี่ยเราก็จะใช้ตัว financial chart ในการดูนะนี่ financial chart สามารถดู น่าจะเห็นหน้าจอนะขอขยายให้มันใหญ่ๆนิดนึงนะFinancial chart ก็จะมีตัว ของ Net Income Dividend Yield แล้วก็ DPS ก็คือ Dividend per share ก็คือเป็นจ่ายเป็นบาท เราเวลาเราทำการบ้านเราก็ต้องมาดูว่าเขาจ่ายสม่ำเสมอหรือเปล่าแล้วเขาจ่ายประมาณกี่บาทต่อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จอน งั้นเราลองดูตัวแรกก็คือตัว ASW เนี่ยถ้าเราดูเขาก็จะจ่ายประมาณสัก มากกว่า 5% นะ ก็คือเขาก็จะจ่ายอยู่ประมาณเนี้ย 5% มีปีที่แล้วอาจจะจ่ายน้อยหน่อย 3% เพราะว่าต้องดูว่าเพราะอะไรกันนี้ก็ต้องไปติดตามดู แต่โดยเฉลี่ยเขาก็น่าจะจ่ายประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็เป็น forecast เนี่ยเขาก็จะจ่ายปีนี้ประมาณ 5% แสดงว่าตัว ASW เนี่ย ปันผล 5% เนี่ยเราก็คาดหวังได้นะแล้วเราก็ไปดูตัวของ
อืม
ชาร์ตเทคนิคดู ASW ต้องดูบอกว่า MACD อยู่เหนือศูนย์จริง แต่ว่าต้องบอกว่าสภาพคล่องของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากเห็นไหมก็ดูจากกราฟและเห็นไหมก็กราฟก็จะไม่ค่อยขยับ ทีนี้เราก็สมมติเราอยากรู้ว่าเรา ดูแนวรับแนวต้านยังไง เราก็อาจจะใช้ตัว volume by price เข้ามาดูว่าเอ๊ะ แนวรับของเขาอยู่ตรงบริเวณตรงไหน
อืม
แนวต้านแต่กองอยู่ข้างบนค่อนข้างเยอะแสดงว่าตรงเนี้ยเราก็อาจจะต้อง ดูแล้วว่าช่วงที่เขาลงมาเนี่ย มีโซนที่เขาซื้อสะสมอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็จะครอปเฉพาะช่วงที่เขาลงมาตรงนี้
อืม
ก็จะมีโซนที่ซื้อสะสมอยู่บริเวณเยอะๆ ก็อาจจะเป็นบริเวณนี้นะผมขอ วาด รูปนิดนึงนะ ก็อยู่บริเวณประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย 6.80 บาทแสดงว่าเขาก็จะสะสมราคา เราก็อาจจะต้องรอเขาสะสมราคาบริเวณโซนเนี้ยให้มี volume สะสมราคาค่อนข้างเยอะก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเอ๊ะเขาจะไปยังไง เมื่อวันนั้นผมมีแท่งเขียวมา พอสมควรเลย แต่ว่า volume ก็ไม่ได้เยอะครับ หุ้นตัวนี้ volume
อืม
ประมาณสักแสนกว่าๆเอง เราก็ต้องดูด้วยครับว่าสภาพคล่องเขาเป็นยังไง
จริงๆกลายเป็นว่าแท่งเขียวเต็มแท่งวันนั้น volume ไม่ support เนาะ
ใช่ volume ประมาณสักแสนกว่าเองครับโดยนิดเดียวไม่ได้มีนัยยะมากสักเท่าไหร่เนาะวันที่เขาขายลงมาที่
อืม
volume ยัง
ยังเยอะกว่า
เยอะกว่า
<laughs> เยอะกว่าอีกไม่เป็นไรสมมติว่าเราดูเสร็จแล้วเรามีคำถามค้างคาใจว่าเอ๊ะมันยังไม่สวยมันยังไม่เข้าตาก็
<chuckles>
list เอาไว้ก่อน
ได้ครับแล้วก็ list เอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
ส่วนตัวต่อไปก็เป็นตัว CHG CHG ก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์เราก็มาดูว่า Dividend Yield เนี่ย 5% ก็จริงแต่ เขาจ่ายต่อเนื่องกัน กำไรของเขาเติบโตต่อเนื่องกัน1ปีมากกว่า1ปีใช่ไหมทีนี้เราลองมาดูว่าเอ๊ะโดยปกติเนี่ยเขาจ่าย 5% หรือเปล่าแต่ว่าปกติเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้จ่าย 5% เนาะอาจจะมีบางปีที่ ราคามันลงมาแล้วเขาเทียบไปเนี่ย forecast ไปมัน 5% แสดงว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย เขา จ่ายอยู่ประมาณสัก 2% เนี่ย
อืม
เราก็สามารถมาเช็คในนี้ว่าได้ว่าโดยปกติเนี่ย CHG เรา คือสูตรสแกนมันอาจจะเป็น 5% ก็จริง แต่ว่าถ้าเราดูค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้จ่ายถึง 5% ก็ได้ อันนี้เราก็ต้องมาเช็คด้วยอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วตัว
ถ้าไม่ถูกใจไม่ถูกใจก็ข้าม
ใช่อันนี้ไม่ถูกใจเราก็ไม่ถึงก็ข้ามไปแต่สมมติถ้าเราเอ้ย รับว่าเอ้ยเราไม่เอาปันผลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาดูเทคนิคประกอบได้เนาะแต่ว่า ปันผลไม่ได้แล้วเราก็ข้ามไป
อืม
แล้วก็มาเลือกอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว KBank
KBank ค่ะ
KBank เราดูมาจ่ายปันผล โดยเฉลี่ย
อันนี้ค่อยถ้าดู fundamental ค่อยเข้าตาหน่อย
ไป ค่อยเข้าตานิดนึงครับก็คือมีกำไรที่เติบโตแล้วก็ค่าเฉลี่ยการจ่ายปันผลก็อยู่ประมาณสัก
<laughs>
3% กว่าๆเนาะมีการจ่ายปันผลที่เพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเราก็มาดูแล้ว KBank เราก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นหุ้นธนาคารเราก็รู้จักแหละMACD ก็อยู่เหนือส่วนเดี๋ยวผมขอเอา Volume by Price ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัว KBank เนี่ย แข็งแกร่งกับตลาดค่อนข้างมากเลยนะพี่จอยก็คือตลาดลงนี้แทบไม่ลงเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจเราก็อาจจะใช้ Volume by Price นะครับหาตัวแนวรับแนวต้านได้นะก็อาจจะใส่ Volume by Price มาแสดงว่า ตอนนี้เขายืนเหนือบริเวณคานที่เป็น Volume เยอะๆ เนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่ายืนเหนือได้เขามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เลยครับพี่จอยถ้าเขาไม่หลุดลงมาต่ำกว่าตรงนี้นี่โอ้สำหรับคนที่ซื้อ KBank เนี่ยก็น่าจะ ได้ปันผลกันไปเยอะพอสมควรพี่จอยก็คือรู้สึกว่า
เขา ex dividend ไปเมื่อวานนี้2.50 บาท
2.50 บาทแล้วก่อนหน้าประมาณสักจำไม่ได้ประมาณสัก8 บาทครับพี่จอย
อืมใช่เขาเป็น X พิเศษเนาะ
เยอะมากเลย 10บาท ได้ก็โอ้โหได้ทั้งปันผลได้ทั้ง Capital Gain ก็ กำไรแบบ
อ่า
สุดจริงๆนะตัว KBank ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยทีนี้เราก็อาจจะไปดูแนวรับสมมุติถ้าเราอยาก ดูแนวรับภายในวันก็สามารถดูได้เหมือนกันครับพี่ดอยก็คือใช้ตัว Pivot Point นะมาดูว่าเอ๊ะแนวรับภายในวันเนี่ยเฮ้ยสมมติเราไม่รู้เราอยากจะซื้อสามารถใช้ Pivot Point มาดูแนวรับได้พวก S1 Support 1 ผมขอเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวแล้วกัน เราก็ใช้พวก Pivot Point นะครับมาดูว่าเอ๊ะในวันนี้เราจะรับที่ราคาไหนเราถึงจะได้เปรียบ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยสมมุติถ้าวันนี้เราจะซื้อเราก็อาจจะซื้อบริเวณที่เป็นเส้นสีขาวก็คือเป็นเส้น support 1กับเส้น support 2โดยประมาณก็ประมาณสัก161
อืม
160อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโซนที่เราได้เปรียบนะ โอเค
อืม
ดูอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว KCG
ค่ะ
KCG ก็ดูแต่ปันผลอันนี้ก็อาจจะเป็นเพิ่งเข้ามา IPO ก็อาจจะยังไม่เห็นข้อมูลมากสักเท่าไหร่ครับจอยก็ แต่ก็น่าจะปันผลค่อนข้าง ดี30 สตางค์ก็ 3% กว่าก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่เนาะไม่เท่าไหร่ก็อาจจะไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัวนี้น่าจะ โอเคก็คือ TACC
อืม
TAC ก็ตัวน้ำกรดในเซเว่นน้ำกรดในเซเว่นนะ ดู Dividend Yield ก็จ่ายประมาณ 5% เนี่ยครับพี่จอยกำไรของเขาปีที่แล้วก็เติบโตเนาะนี่
ค่ะ
ดูแล้วจ่ายประมาณ 5% โอเคเราคาดหวังได้เราก็มาดูชาร์ตเทคนิคว่า บริเวณแนวรับเนี่ยของเขาอยู่ประมาณไหน ก็ใช้ Volume by Price ดูช่วงที่เขาโอตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะติดแนวต้านเนาะเราอาจจะดูเฉพาะช่วงที่เขา ลงมาตรงนี้ปึ๊บ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนสะสมของเขาอยู่ครับพี่จอยเราก็อาจจะต้องใช้แนวรับบริเวณ pivot point เนี่ย นี่ประมาณเส้นขาว
เอาเข้ามาช่วยหน่อย
ใช่เข้ามาช่วยหน่อยวันนี้เป็น แนวรับของเราใช้ได้นะใช้ได้ก็คือ ดูว่าเอ้ยแนวรับ ตรงนี้ น่าจะซื้อสมมติเราซื้อเนี่ย ก็ซื้อให้ใกล้เส้นพวกนี้นิดหนึ่งเนาะวันนี้ก็ลบนิดหน่อย นะตอนแรกตลาดยังบวกอยู่3จุดเลยนะพี่จอย <laughs> แต่ตอนนี้ ลบแล้วลบแล้ว โอเคส่วน TACC เนี่ยMACD เนี่ยมันอยู่เหนือศูนย์เนาะถ้าใครใช้ตัว MACD ในการเข้าซื้อเราก็อาจจะรอเขา แบบ ยังไงรอเขา ม้วนตัดขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเข้าไปทำการเข้าซื้อตอนนี้เขายืนอยู่เหนือศูนย์แต่ว่าเขากำลังมุดลงตรงนี้
ค่ะ
เราจะรอเขาม้วนขึ้นมาประมาณนี้แบบนี้ เป็นแบบนี้แล้วเราค่อยไปหาจังหวะเข้าซื้อก็ได้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนแหละครับว่า
ค่ะ วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเทรนเนอร์วิทย์เนี่ยทำการบ้านคุณผู้ชมดูสดๆผ่านทางรายการเลยว่าเราอยากได้แบบไหนอยากได้หุ้นแบบไหนไม่ว่าจะเป็น Technical หรือว่า Fundamental ใส่สูตรสแกนเข้าไปอันนี้ DIY เองได้หมด
ใช่ครับ
อยากได้แค่ไหนเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแซวไปเมื่อเรื่องของปันผลอยากได้แค่ไหนก็ใส่ไปพอสแกนเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ 100%
ใช่ครับ
มาเปิดไล่ดูทีละตัวทีละตัวพอไล่ดูทีละตัวเสร็จแล้วถ้าตัวไหนไม่เข้าตากรรมการ ก็ข้าม
อืม
แล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้ว8ตัวอาจจะเหลือแค่ตัวหรือ2ตัวที่อาจจะทำการบ้านต่อได้หรือ ถ้าทำการบ้านแล้วแบบมันยังไม่ใช่อีกพรุ่งนี้สแกนใหม่
อืมใช่ครับพี่ดอน
มันก็จะช่วยเราในการที่จะย่นระยะเวลาให้เราได้หุ้นชุดหนึ่งแหละที่จะทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะอันนี้ฝากด้วยยิ่งตลาดยากปีนี้ยากสุดจริงๆจริงๆยากทุกปีนะคะแต่ปีนี้บอกจริงเลยว่ายากสุดจริงๆ เรายิ่งต้องทำการบ้านให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น3เงื่อนไขนี้คุณผู้ชมบอกถ้าไม่พอเพิ่มได้ไหมลองเพิ่มดูเลยค่ะ
แต่เพิ่มได้ครับพี่จอยแต่
เพิ่มได้สแกนดูเลยค่ะยิ่งสแกนแต่ว่าจริงๆคือถ้าเรายิ่งเข้มบางทีอาจจะไม่เจอเลยนะด้วยสภาพตลาดแบบนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรลองสแกนดูค่ะลองใช้เครื่องไม้เครื่องมือของ
อืม
Finansia HERO ดูมีเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะได้อันไหนสแกนเสร็จแล้วเข้าตาเข้าหน้าเทรดค่อยวางแผนในเรื่องของการซื้อขายนะคะใครที่มีแล้ววันนี้เทรนเนอร์วิทย์ทำให้ช้าๆลองไปทำตามดูนะคะเมื่อกี้นี้ก็ทำตามไปด้วยใครที่ยังไม่มีสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยนะคะเปิดพอร์ตกับ Finansia HERO 8 นาทีเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้เครื่องมือกันในทุกๆเช้าแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณเทรนเนอร์วิทย์มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอย
สวัสดีค่ะ